เช้าวันนั้นแดดแรงจัด ดายืนพับผ้าหน้าบ้าน มือก็กระฟัดกระเฟียดเหมือนโกรธผ้า ป้าแช่มเดินออกจากห้อง หาวเสียงดัง แล้วบ่นทันทีโดยไม่มองหน้า พับอย่างนั้นจะไปรีดทันไหม แม่ไม่ใช่ควายจะใส่เสื้อยับยับเดินในหมู่บ้าน ดาสะดุ้งเล็กน้อย แต่ไม่ตอบอะไร เธอสูดลมหายใจแล้ววางผ้าในตะกร้า เดินไปตักน้ำล้างจานแทน บ้านนี้ไม่ใหญ่ แต่ก็ไม่เล็กพอจะหนีเสียงบ่นได้ ดาอยู่มา3 เดือนแล้ว แต่ละวันไม่มีคำหวาน มีแต่เสียงตำหนิ กับสายตาเหมือนเธอเป็นขโมย ต้นผัวของดา กลับบ้านอาทิตย์ละครั้ง วันนั้นแหละที่ป้าแช่มเงียบลงหน่อย แต่พอต้นไป ดาก็เหมือนกลับมาอยู่ในนรกบ้านอีกครั้ง เมื่อวานซื้อไข่ไม่ล้างเปลือกก่อนเก็บ บ้านนี้ไม่ได้เลี้ยงหมาเข้าใจไหม ป้าแช่มพูดตอนเดินผ่านครัว ดาเงยหน้ามอง แต่อดกลั้นคำพูด เธอเริ่มรู้แล้วว่าตอบกลับก็โดนด่าอีกยาว ย้ายมาอยู่บ้านนี้ เพราะผัวบอกว่าแม่แก่แล้วอยู่คนเดียว จะได้ช่วยกันดู แต่ความจริงคือ ดาต้องเป็นแม่บ้านเงียบๆ ส่วนป้าแช่มก็เหมือนเจ้านายที่ไม่เคยจ่ายเงินเดือน พอตกบ่าย ดายืนกวาดลานอยู่คนเดียว เสียงไม้กวาดเสียดสีกับพื้นแห้งๆไปเรื่อย ป้าแช่มนั่งดูทีวีในบ้าน แต่ตะโกนออกมาเหมือนมีลำโพงในคอ อย่ากวาดฝุ่นเข้าบ้าน ถ้าเข้าตาแม่ขึ้นมาต้องไปหาหมออีกนะ ดาสูดลมหายใจลึกๆ ไม่อยากพูดอะไร เธอเคยคิดว่าการมีผัวจะทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่ตอนนี้มันกลับเหนื่อยกว่าเดิม ผัวก็ไม่ได้อยู่ด้วยบ่อย เงินก็ต้องใช้ด้วยกัน ของก็ต้องแบ่งกับแม่ผัวทุกอย่าง บางทีดาก็นั่งคิด ถ้าไม่มีแม่ผัวชีวิตจะง่ายกว่านี้ไหม ความคิดมันเริ่มวน วันละนิดทีละหน่อย เธอมองไปที่หลังบ้านที่มีตู้ยาสีขาวเล็กๆวางอยู่บนชั้น ในนั้นมีพารายาธาตุกับอะไรอีกไม่รู้ ที่ป้าแช่มใช้ประจำ เธอเริ่มจดจำชื่อยาได้ทีละอย่าง ตอนนั้นยังไม่มีแผน แต่ความคิดมันเริ่มก่อตัวแบบที่ไม่มีใครรู้ ดานั่งมองแปลงหญ้าหน้าบ้าน สายตาไม่ได้สนใจต้นไม้เลย ใจกำลังคิดเรื่องอื่น บ้านที่เธออยู่ตอนนี้ เป็นบ้านไม้สองชั้นครึ่งปูน หลังคาสังกะสีที่ร้อนแทบไม่หัว รอบบ้านมีที่ดินติดถนน รถวิ่งผ่านทั้งวันทั้งคืน คนแถวนี้เรียกว่าที่ทอง ดาเคยได้ยินป้าแช่มบ่นกับเพื่อนบ้าน ว่าที่ตรงนี้มีคนมาขอซื้อหลายรอบ แต่ไม่ขาย เก็บไว้ให้ลูกชาย ถ้าแม่ตายเมื่อไหร่เขาก็ได้ทุกอย่าง คำพูดนั้นฝังหัวดาทันที ต้นเป็นลูกคนเดียว ไม่มีใครย่างมรดก ดายิ่งมั่นใจว่าของแม่ก็คือของผัว และของผัวก็คือของเธอเหมือนกัน เพราะแต่งเข้ามาเป็นเมียทั้งคน แต่ชีวิตตอนนี้มันห่างจากคำว่าสุขสบายเกินไป จะซื้อครีมยังต้องคิด3 รอบ เงินเดือนต้นก็พอมี แต่ส่งกลับบ้านทุกเดือน ดาต้องใช้ไปวันๆไม่มีเหลือเก็บ อยากมีบ้านใหม่ในเมือง อยากตื่นมาแล้วเปิดแอร์ ไม่ใช่เปิดพัดลมที่ส่งกลิ่นไหม้ เธอไม่ได้อยากรวยเวอร์ แค่อยากอยู่แบบไม่ต้องฟังแม่ผัวบ่นทั้งวันก็พอแล้ว ดานั่งคิดอยู่ในครัว หยิบแก้วน้ำขึ้นมาถูวนไปมา ใจก็คิดเรื่องบ้านจัดสรรหลังเล็กๆ ถ้ามีเงินจากขายที่ตรงนี้ ไปซื้อบ้านในเมือง ชีวิตก็คงเปลี่ยน เธอจะเปิดร้านเสื้อผ้าเล็กๆ หรือไม่ก็ขายของออนไลน์ มีเงินเข้าทุกเดือน ต้นจะไม่ต้องเครียดเรื่องงาน ป้าแช่มก็จะไม่อยู่ให้วุ่นวาย แค่คิดก็เหมือนได้กลิ่นลมเย็นในห้องแอร์ แต่พอหันกลับมาเห็นหน้าป้าแช่ม ความฝันก็หายไปหมด น้ำที่ต้มนั่นอย่าลืมเทใส่กระติกนะ เดี๋ยวแม่จะกินตอนเย็น เสียงบ่นเดิมๆมาอีกแล้ว ดากัดฟันเบาๆ แล้วพยักหน้า ทั้งที่อยากจะตะโกนออกไปว่าทำเองสิ แต่เธอรู้ว่าถ้าเถียงจะโดนด่าเป็นชั่วโมงไม่คุ้มเหนื่อย ในหัวเริ่มมีเสียงกระซิบ ถ้าแม่ผัวไม่อยู่ ชีวิตจะง่ายขึ้นมาก ไม่ต้องทำอาหารตามใจใคร ไม่ต้องเก็บจานให้ตรงมุม ไม่ต้องโดนจับผิดทุกเรื่อง ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา จะไม่ต้องกังวลว่าโดนว่าเรื่องอะไรอีก ดาเริ่มเฝ้ารอวันนั้น วันที่เธอจะได้บ้านหลังนี้มาอยู่คนเดียวกับผัว ไม่มีเสียงใครมาวุ่น หลังจากวันนั้น ดาก็เริ่มพูดกับตัวเองบ่อยขึ้น เวลานั่งล้างจานหรือต้มข้าว ถ้าชีวิตมันจะดีได้ก็ต้องเริ่มจากการตัดบางคนออกไป แล้วเธอก็เงียบไปนาน ป้าแช่มยังบ่นทุกวัน ดาก็ยังยิ้มตามมารยาท เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ข้างในดา มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันมีบางอย่างที่กำลังค่อยๆโตขึ้น เย็นวันหนึ่ง ดาเปิดมือถือเลื่อนดูเว็บขายของ จนเจอโพสต์ขายยานอนหลับรุนแรง ไม่ใช่ยาทั่วไปที่ซื้อในร้านยา แต่เป็นชนิดแรง ใส่นิดเดียวก็หลับยาว ดาหัวใจเต้นแรงนิดหนึ่ง แต่ก็กดสั่งไปโดยไม่ลังเล พร้อมพิมพ์ชื่อปลายทางเป็นชื่อน้องสาว เธอรอของอยู่3 วัน ระหว่างนั้นก็ทำตัวเป็นเมียดีเด่น ล้างจานเร็วถูบ้านไว จนป้าแช่มเริ่มแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะคิดว่าดาคงสำนึกได้แล้ว พอของมาถึง ดาก็แอบแกะกล่องในห้อง มันเป็นขวดเล็กๆฝาสีเงินไม่มีฉลาก กลิ่นไม่แรง ดูเผินๆก็เหมือนน้ำเปล่า แต่เธอรู้ว่ามันไม่ใช่ของเล่น วันแรกที่ลอง ดาใส่แค่2 หยดลงในน้ำมะตูมที่ป้าแช่มชอบกิน แล้วเอาไปวางตรงหน้าทีวี แม่กินน้ำก่อนนะเดี๋ยวค่อยกินข้าว เธอพูดพร้อมรอยยิ้มที่ฝืนจัด ป้าแช่มมองแก้วแวบหนึ่ง ก่อนยกขึ้นดื่มครึ่งแก้ว แล้ววางไว้บนโต๊ะ ตอนค่ำ ป้าแช่มหลับเร็วกว่าทุกวัน ดานั่งมองอยู่หน้าห้องแล้วหัวเราะเบาๆ ได้ผล เธอพูดเบาๆเหมือนลองยากำจัดแมลงแล้วเห็นศัตรูพ่ายแพ้ วันต่อมาดาใส่เพิ่มอีกนิด ป้าแช่มเริ่มเดินช้าพูดน้อย แล้วบ่นว่าเพลียทั้งวัน ดาแกล้งเป็นห่วง คอยถามว่าแม่กินข้าวไหวไหม อยากให้นวดให้ไหม ไม่มีใครรู้ว่าในน้ำที่ดาเสิร์ฟทุกเย็น มียาอะไรอยู่ในนั้นบ้าง ยิ่งเห็นป้าแช่มซึมลงทุกวัน ดาก็ยิ่งรู้สึกว่าสิ่งที่ทำมันถูกต้อง ไม่ได้จะฆ่า แค่ทำให้หลับจะได้ไม่บ่นไม่โวยวาย เธอพูดกับตัวเองขณะคนข้าวต้ม แต่ลึกๆในใจ ดารู้ดีว่าเธอไม่ได้หวังแค่ให้แม่ผัวเงียบ เธอหวังมากกว่านั้น หวังว่าวันหนึ่งร่างที่นอนหลับจะไม่ตื่นขึ้นมาอีก เพราะวันนั้นความฝันเรื่องบ้านจัดสรรและชีวิตใหม่ของเธอจะเริ่มต้นจริงๆสักที เช้าวันใหม่ แดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างครัว แต่ในใจดามันสว่างกว่านั้นเยอะ เพราะเมื่อคืน ป้าแช่มหลับสนิทจนลืมลุกเข้าห้องน้ำ ไม่บ่นสักคำ ดาเดินยิ้มไปต้มน้ำ มือถือแก้วไปวางที่โต๊ะ แล้วแอบใส่ยาลงไปเหมือนเดิม วันนี้เธอใส่เพิ่มอีกหยด เพราะเริ่มมั่นใจว่าแม่ผัวไม่มีทางรู้ ป้าแช่มเดินออกมาช้าๆ มือจับเอว หน้าซีดกว่าทุกวัน แม่เป็นอะไรไหม เห็นเดินช้าๆ ดาทำเสียงอ่อนพร้อมยกเก้าอี้ให้ป้าแช่มนั่ง ป้าแช่มพยักหน้าเบาๆ แล้วดื่มน้ำในแก้วจนหมด โดยไม่สงสัยอะไรเลย ช่วงนี้เพลียจัง นั่งเฉยๆก็อยากหลับ เสียงแกแผ่วลงกว่าเดิม ดาหันหลังยิ้มแล้วรีบล้างแก้วอย่างเบามือ ใจมันโลดแล่นไปไกล เธอจินตนาการถึงบ้านจัดสรรในเมือง มีครัวสวยๆกับห้องน้ำแยกโซน ต้นก็ไม่ต้องทำงานหนัก จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันทุกวัน ส่วนแม่ผัวคนนี้ก็คงไม่ต้องเห็นหน้าอีกตลอดชีวิต ดายิ้มอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำแล้วบอกตัวเองว่าอีกไม่นานหรอก เย็นวันนั้น ป้าแช่มนอนหลับตั้งแต่5 โมงเย็น ดาเดินไปเปิดพัดลมให้แล้วปิดไฟ ตอนนั้นเธอไม่ได้รู้สึกผิด กลับรู้สึกโล่งเหมือนได้ปลดหนี้ ตอนดาจะเข้านอน เธอเดินไปเช็คหน้าห้องป้าแช่มอีกที เห็นยังหลับนิ่งเหมือนเดิม เธอยิ้มบางๆแล้วพูดเบาๆ หลับนานๆนะแม่จะได้พักให้พอ ผ่านมาหลายวัน ป้าแช่มเริ่มกินได้น้อยลง พูดช้าลงเดินไม่ค่อยตรง แต่ไม่เคยไปหาหมอ เพราะคิดว่าแค่แก่แล้วก็ต้องอ่อนแรงเป็นธรรมดา ดาก็เล่นบทเมียดีต่อไป ทำอาหารต้มน้ำล้างผ้า ไม่มีหลุดสักนิด เธอทำทุกอย่างเหมือนคนรักบ้าน จนเพื่อนบ้านเริ่มชมว่าเปลี่ยนไปเยอะ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าทุกวันป้าแช่มกินอะไรเข้าไปบ้าง และใครเป็นคนจัดให้ ดาชอบเวลาป้าแช่มนั่งเงียบ เพราะนั่นหมายความว่าแผนยังได้ผลอยู่ ทุกครั้งที่ป้าแช่มหลับนาน เธอจะนั่งมองด้วยสายตาเย็นชา เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง เธอไม่เคยบอกใครเรื่องนี้ ไม่เคยจดไม่เคยถ่ายรูป ไม่มีหลักฐานอะไรทั้งนั้น เพราะถ้ามีอะไรผิดพลาด เธอก็แค่แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วโยนให้โชคชะตา แต่ในใจดา มันไม่เคยคิดว่านี่คือโชค มันคือแผนที่เธอจัดเองกับมือทุกขั้นตอน แค่รอเวลา รอให้แม่ผัวอ่อนแรงถึงที่สุด แล้วค่อยปิดฉากชีวิตคนที่เธอเรียกว่าป้าแช่ม และหลังจากนั้นบ้านหลังนี้ที่ดินผืนนี้ก็จะไม่ใช่ของใครอีกนอกจากเธอ วันนั้นฝนตกตั้งแต่เช้า ฟ้าครึ้มทั้งวัน ลมแรงจนผ้าม่านในครัวปลิวไหว ดากำลังหั่นมะละกออยู่หน้าบ้าน หูยังฟังเสียงป้าแช่มไออยู่ในห้อง แกยังหลับยาวเหมือนเดิม ตั้งแต่กินน้ำมะตูมเมื่อคืน แถมตื่นมาก็ยังตาลอยๆ ดาไม่ได้ใส่ใจมากนัก เพราะคิดว่าอีกไม่นานทุกอย่างจะจบ เธอหั่นมะละกอจนเสร็จ แล้วเดินเข้าครัวจะชงน้ำอีกแก้วให้แม่ผัว แต่พอก้าวเข้าไป เสียงรถมอเตอร์ไซค์ก็ดังขึ้นหน้าบ้าน เสียงคุ้นๆ ดาหยุดนิ่ง ใจเต้นรัว เพราะรู้ว่าต้นกลับมาโดยไม่บอกล่วงหน้า เธอรีบวางแก้วลงบนโต๊ะ แล้วยิ้มออกมาฝืนๆ เดินไปต้อนรับผัวที่เพิ่งจอดรถ มากระทันหันเลยนะ ไม่โทรมาบอกก่อน ดาถามเสียงปกติแต่ตาเหลือบมองครัวตลอด ต้นวางเป้ไว้หน้าบ้าน เดินเข้าครัวพร้อมกลิ่นฝนติดตัวมาเต็มๆ คิดถึงแม่เลยแวะมาเร็วหน่อย เขาพูดแล้วหันไปมองรอบครัว ดากำลังจะเดินไปหยิบน้ำให้ แต่เผลอเตะขวดยาเล็กๆที่วางไว้ใต้โต๊ะ ขวดนั้นกลิ้งออกมาแล้วไปหยุดตรงหน้าต้นแบบไม่มีอะไรปิดบัง ต้นก้มลงหยิบขึ้นมา เอียงขวดดูแล้วหรี่ตามองดาช้าๆ นี่อะไร เสียงเขานิ่งๆแต่ฟังแล้วหนาวหลัง ดายิ้มแห้งๆ รีบพูดว่ายานอนหลับนิดหน่อย ซื้อมาให้แม่กินเวลาไอแรงๆจะได้พัก นี่มันยาอันตรายนี่ ต้นพูด มือเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปขวดทันที ทำเอาดาหน้าซีดไปเลย เอาจริงเหรอ เขาถามเสียงแข็งขึ้น ดาเงียบไปแป๊บก่อนพยายามอธิบาย ก็แม่บ่นทั้งวัน หนูแค่อยากให้แม่ได้พักจริงๆ ต้นมองหน้าเมียไม่พูดอีกแล้วเดินไปที่ห้องแม่ช้าๆ ป้าแช่มยังนอนอยู่ แต่หันมามองลูกชายเหมือนจะรู้แล้วว่าเรื่องทั้งหมดมันถึงเวลา ดาเดินตามไปห่างๆ ใจเต้นแรงจนพูดอะไรไม่ออก แม่รู้ไหมดาให้แม่กินยาอะไรบ้าง ต้นถามเสียงเบาแต่ฟังชัดเจน ป้าแช่มถอนหายใจแล้วพยักหน้าช้าๆ เหมือนยอมรับว่าเธอรู้ตัวมาสักพัก แม่แค่ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ลง คำพูดนั้นเหมือนน้ำสาดใส่หน้าดาเต็มๆ เธอยืนเงียบ หันไปมองขวดยาในมือผัว แล้วมองหน้าป้าแช่มที่นอนอยู่ รู้ทันทีว่าทุกอย่างมันจบแล้ว แผนที่วางมาหลายวันพังลงตรงหน้า บ้านทั้งหลังเงียบ มีแค่เสียงฝนที่เริ่มซา กับลมหายใจคนสามคนที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากต้นเห็นขวดยา บ้านทั้งหลังก็เหมือนหยุดหายใจ ไม่มีใครพูดอะไรอีก ดายืนเงียบอยู่ตรงประตู มือกำชายเสื้อแน่นจนเหงื่อซึม ต้นนั่งลงข้างเตียงแม่ เอามือจับมือป้าแช่มเบาๆ สายตายังไม่มองเมียตัวเอง แม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาถามเสียงเบาแต่จริงจัง ป้าแช่มถอนหายใจยาวก่อนตอบ ก็ตั้งแต่รู้สึกมึนหัวทุกวัน พอกินของที่ลูกสะใภ้ให้ก็อยากหลับตลอดเวลา ดาฟังแล้วใจหล่นวูบ เธอไม่คิดว่าแม่ผัวจะรู้ทัน และไม่คิดว่าผัวจะกลับมาเจอเอง แล้วทำไมแม่ไม่พูดกับหนูเลย ถ้ารู้ว่าหนูใส่อะไรให้กิน ดาถามเสียงสั่น ป้าแช่มหันมามองหน้าเธอ แววตาเรียบๆ ไม่มีแววโกรธไม่มีน้ำตา เพราะแม่อยากดูว่าคนที่แต่งเข้าบ้านมานี่ใจดำได้แค่ไหน ต้นหันมามองดาเต็มตา เหมือนเพิ่งรู้จักผู้หญิงที่อยู่ข้างตัวมาตลอด หนูแค่ อยากให้แม่หลับพักบ้าง หนูไม่ได้คิดร้ายแรงขนาดนั้น ดารีบพูดกลบเกลื่อน แต่ต้นไม่ตอบ เขาหยิบขวดยาขึ้นมาอีกครั้ง มองมันเหมือนเป็นระเบิด ยานี่ไม่ใช่ยาธรรมดา ใส่เยอะเข้าไปอีกหน่อยก็ตายได้เลยนะ หนูรู้ไหม เขาถามเสียงต่ำ ดานิ่งไป สะอึกในใจแต่พยายามไม่ร้องไห้ เธอไม่คิดว่าต้นจะกล้าพูดขนาดนี้ หนูแค่ หนูเครียด หนูอึดอัด แม่ไม่เคยเปิดใจให้หนูเลย แล้วทางออกคือวางยาเหรอ ต้นตวัดเสียงขึ้นนิดเดียว แต่มันแทงใจดาเต็มๆ ป้าแช่มยังนอนนิ่ง เหมือนปล่อยให้ผัวเมียคุยกันเอง ไม่มีคำด่าไม่มีน้ำเสียงแข็ง ถ้าแม่ไม่ตื่นขึ้นมาสักวัน หนูจะทำยังไง ต้นถามอีกคำ ดาเงียบเหมือนคนหายใจไม่ออก เธอไม่ตอบ เพราะไม่รู้จะตอบว่าอะไรดี เธอเองก็ไม่กล้ามองอนาคตตอนนั้น ต้นลุกขึ้นยืน หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปขวดยาอีกครั้ง แล้ววางมันไว้บนโต๊ะ ดายืนตัวสั่น รู้ว่าทุกอย่างเริ่มพังตั้งแต่ตรงนี้ และจะพังลงไปเรื่อยๆ ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีเสียงโวยวาย มีแต่ความเงียบที่อึดอัดจนหายใจลำบาก ดาหันไปมองหน้าต้นอีกที หวังว่าจะมีคำพูดปลอบใจสักคำ แต่ไม่มีเลย มีแค่สายตาของผู้ชายที่ผิดหวังสุดๆ เหมือนโลกทั้งใบล้มลงตรงหน้าเขา เธอเดินช้าๆกลับออกจากห้อง ขาเหมือนไม่มีแรง ใจมันโล่งแบบแปลกๆ ไม่ใช่โล่งเพราะสบายใจ แต่โล่งเหมือนอะไรที่เคยแน่นอยู่ในอก มันหายไปหมด หายไปพร้อมศรัทธาของผัว และความไว้ใจจากคนในบ้าน ในหัวเธอว่างเปล่า ไม่รู้จะคิดอะไรต่อ นอกจากคำเดียวที่วนอยู่ในใจซ้ำๆ มันจบแล้ว จบจริงๆ เสียงช้อนกระทบจานเช้าๆ ไม่ได้ช่วยให้บรรยากาศดีขึ้น บ้านมันเงียบแปลกๆ ต้นนั่งเงียบที่โต๊ะอาหาร ป้าแช่มก็นั่งเงียบเหมือนกัน มีแค่เสียงพัดลมดังหึ่งๆ ดายกข้าวต้มมาเสิร์ฟ มือสั่นเล็กน้อย แต่ยังฝืนยิ้มให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้นมองแก้วน้ำบนโต๊ะ แล้วพูดเสียงนิ่งๆ โดยไม่เงยหน้า ต่อไปนี้ไม่ต้องทำอะไรให้แม่แล้ว น้ำเสียงเรียบๆแต่เย็นเหมือนน้ำแข็ง ดาชะงักมือไม่รู้จะตอบว่าอะไร ป้าแช่มก็แค่ก้มหน้ากินเงียบๆไม่แตะน้ำเลย เมื่อวานแม่เล่าให้ฟังหมดแล้ว ต้นพูดต่อชัดทุกคำ ดาเริ่มตัวแข็งเหมือนโดนจับโกงกลางวงไพ่ ไม่มีเสียงเถียง ไม่มีคำแก้ตัว มีแค่ความเงียบอึดอัดที่คลุมทั้งห้อง ต้นลุกขึ้นช้าๆ เดินไปหยิบขวดยาในห้องนอน แล้ววางมันลงบนโต๊ะกลางบ้าน จะให้ตำรวจจัดการหรือจะออกไปจากบ้านนี้ดีๆ เขาพูดโดยไม่มองหน้าเมียเลย ดารู้ทันทีว่าไม่มีที่ยืนให้เธอแล้ว ไม่มีแม้แต่โอกาสให้พูดแก้ตัว เธอมองหน้าป้าแช่ม คนที่เคยบ่นทุกวัน ตอนนี้นั่งนิ่งเหมือนคนหมดแรง ถ้าแม่ไม่เอาเรื่องก็แค่ออกไป แต่ถ้าดื้อเมื่อไหร่เดี๋ยวตำรวจมารับเอง ต้นพูดจบก็เดินออกจากบ้าน ดายืนนิ่งตรงนั้น ไม่รู้จะเก็บเสื้อผ้าก่อนหรือร้องไห้ก่อนดี ทุกอย่างมันเร็วจนตั้งตัวไม่ทัน เสียงเพื่อนบ้านแว่วมา คุยกันเบาๆหน้าบ้าน สงสัยว่ามีเรื่องอะไรกันแต่เช้า ดาเดินเข้าห้อง คว้าถุงผ้าใบเก่าๆที่ใช้ตอนแต่งเข้าบ้าน ใส่ของเท่าที่คว้าได้ ไม่มีใครตามไม่มีใครถามไม่มีใครห้าม มีแค่สายตาเงียบๆที่เธอไม่กล้าสู้หน้า ตอนเธอก้าวออกจากบ้าน เหมือนลมมันเปลี่ยนทาง ฟ้าเริ่มเปิดแต่ใจกลับมืดลง บ้านหลังที่เคยหวังจะครอบครอง กลับกลายเป็นที่ที่เธอไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะยืนหลบแดด เสียงคนซุบซิบดังไล่หลัง มีคนชี้นิ้วมีคนทำหน้าแปลกๆ ดาก้มหน้าลงเดินเร็วขึ้น ในมือมีแค่ถุงผ้า ในใจมีแค่ความว่างเปล่า และคำถามที่ไม่มีใครตอบให้ แล้วจะไปไหนต่อ เธอถามตัวเองเบาๆ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมาเลยสักคำ ดาเดินออกจากหมู่บ้าน โดยไม่มีใครเดินมาส่ง มีแต่เงาตัวเองที่ทอดยาวตามถนน เสียงรองเท้ากระแทกพื้น เหมือนใจมันหนักกว่ากระเป๋าผ้าในมืออีกหลายเท่า เธอไม่ได้โทรหาใคร ไม่รู้จะไปที่ไหน บ้านแม่ตัวเองก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น เพราะตอนจะออกมาแต่งงาน ก็ไปแบบไม่ลา ยืมเงินแม่แล้วก็หายเงียบ เธอลองนั่งรถสองแถวเข้าเมือง หยิบเศษเงินที่เหลือในกระเป๋ามานับ ได้แค่พอค่ารถกับข้าวจานเดียว พอตกเย็น ดาไปขอพักกับญาติห่างๆที่เคยสนิทตอนเด็ก แต่เขาก็ปฏิเสธเสียงเรียบ อยู่กันแน่นแล้ว ไม่มีที่ให้คนอื่นนอนอีกหรอก แค่ประโยคนั้นก็เหมือนฝาปิดทุกทาง สุดท้ายเธอได้ที่นอนในห้องเช่าถูกๆผนังบางเหมือนกระดาษ เสียงคนข้างห้องดังทั้งคืนกลิ่นในห้องก็อับชื้นแต่เธอไม่มีทางเลือก เช้ามาดาเดินหางานแถวตลาดสดได้เป็นลูกมือร้านข้าวแกง ต้องตื่นตี 5ล้างหม้อทั้งวัน ไม่มีใครรู้ว่าเธอเคยอยู่บ้านหลังใหญ่มีสามีทำงานบริษัทมีแม่ผัวที่แค่หายใจยังบ่น วันนี้ดาต้องขัดพื้นร้านเช็ดโต๊ะให้ลูกค้าแล้วรีบหลบสายตาคนที่มองมาแบบไม่ไว้ใจ เห็นหน้าเธอคุ้นๆนะเคยอยู่บ้านไหนมาก่อนเหรอแม่ค้าร้านใกล้ๆถามขณะกินข้าว ดารีบบอกว่าเพิ่งย้ายมาไม่อยากพูดเรื่องอดีตเพราะมันเหมือนแผลที่ยังสดอยู่ เธอกินข้าวเย็นคนเดียวนั่งในมุมหลังร้านมือถือลืมชาร์จจนดับไปตั้งแต่เมื่อวาน ไม่มีข้อความไม่มีสายไม่มีใครถามว่าอยู่ที่ไหนเป็นยังไง เธอนั่งคิดถึงต้นคนที่เคยยิ้มให้ทุกเช้าตอนนี้คงลบชื่อเธอออกจากใจไปแล้ว คิดถึงบ้านที่เคยอยู่นานหลายเดือนถึงจะเครียดแต่ก็ยังมีที่ให้หลบแดดหลบฝน ทุกอย่างมันจบในพริบตาจากคนที่เคยใฝ่ฝันถึงบ้านจัดสรร กลายมาเป็นคนที่ไม่มีแม้แต่เตียงส่วนตัว ดามองออกไปนอกร้าน เห็นเด็กผู้หญิงเดินจูงมือแม่ใส่ชุดนักเรียนขาดขาดแต่หัวเราะกันสนุก เธอยิ้มจางๆก่อนจะหันกลับมาล้างจานต่อน้ำจากก๊อกกระเด็นใส่หน้าแต่เธอไม่สนใจแล้ว เหนื่อยก็แค่เงียบหิวก็แค่กลืนน้ำลายไม่มีเวลาให้ฟูมฟายเหมือนเมื่อก่อน เธอเริ่มชินกับความว่างเปล่าชินกับคำว่าไม่มีใครรออยู่ที่บ้าน และชินกับตัวเอง ที่ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ความฝันเรื่องบ้านจัดสรรกลายเป็นแค่เรื่องขำในหัวที่ไม่มีใครอยากฟัง บางคืนดานอนหงายมองเพดานแล้วนึกถึงหน้าต้นแบบเบลอๆไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงยังคุยกับแม่เหมือนเดิมไหมหรือมีคนใหม่แล้ว แต่เธอก็ไม่กล้าถามใครไม่กล้ากลับไปดู Facebook เขา เพราะกลัวจะรับไม่ไหว คนเราพอพลาดครั้งใหญ่มันยากจะกลับไปยืนตรงเดิมแม้แต่อธิบายก็ไม่มีใครฟัง ฝั่งบ้านป้าแช่มเงียบลงมากไม่มีเสียงบ่นเหมือนเมื่อก่อน ต้นอยู่บ้านมากขึ้น ป้าแช่มก็ยังนั่งเก้าอี้โยกทุกเช้ามองต้นอยู่เงียบๆไม่พูดถึงดาอีกเลย บางวันต้นเดินผ่านร้านของชำก็ได้ยินคนพูดถึงเมียเก่าว่าไปเจอทำงานล้างจานแถวตลาด เขาไม่พูดอะไรแค่หิ้วถุงกลับบ้านเงียบๆใจมันก็แปลกๆเหมือนกัน เพราะถึงดาจะทำผิด แต่ต้นก็ยังเคยนั่งกินข้าวด้วยกันทุกวันเคยนอนเตียงเดียวกัน เขาไม่ได้อยากให้เธอเจ็บขนาดนี้ แต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเมื่อใจมันหมดแล้ว วันหนึ่งต้นเปิดกล่องไม้เก่า เจอผ้าขาวม้าผืนหนึ่งที่ดาเคยซื้อให้ตอนยังดีต่อกัน เขาหยิบขึ้นมาดูเงียบๆ แล้วพับเก็บคืนที่เดิม เหมือนไม่อยากโยนทิ้งแต่ก็ไม่อยากใช้ ความรู้สึกมันค้างคา ไม่ถึงกับเกลียดแต่ก็รักไม่ได้อีกแล้ว เพื่อนบ้านบางคนถามว่า ถ้าเขากลับมาขอโทษจะยอมไหม ต้นแค่ยิ้มจางๆแล้วเดินเลี่ยง ในใจลึกๆเขายังเสียใจ ที่ดูแลทั้งแม่ทั้งเมียไม่ดีพอ จนคนหนึ่งต้องทำผิดคนหนึ่งเกือบตาย แต่เขาก็ไม่โทษใครเต็มปาก เพราะต่างคนต่างเลือกแล้ว ส่วนดาไม่เคยรู้เลยว่าต้นเคยไปยืนมองเธอล้างจานไกลๆอยู่วันหนึ่ง เขายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามถนน ไม่เรียกไม่พูดไม่ทำอะไร แค่ยืนดูแล้วหันหลังกลับ ฝนตกปรอยๆตอนเช้า ลานหน้าร้านข้าวแกงเต็มไปด้วยน้ำเจิ่ง ดาหยิบผ้ามาถูพื้นช้าๆ เสื้อยืดตัวเก่าบนตัวเธอ เปียกตรงบ่าเพราะหลังคารั่ว แต่เธอก็ไม่บ่นสักคำ ทุกวันเหมือนเดิม ตื่นตี 5ล้างผักหุงข้าว เสร็จก็ล้างถาดล้างหม้อ ไม่มีใครจำได้ว่าเธอเคยเป็นเมียใคร เคยอยู่บ้านหลังใหญ่แค่ไหน ตอนเย็น ดานั่งพิงฝาร้าน มองถนนว่างเปล่า เงาคนเดินผ่านก็ไม่มี เธอหยิบเศษเหรียญในกระเป๋า มานับเพื่อดูว่าพรุ่งนี้พอซื้อข้าวหรือไม่ ไม่มีใครส่งข่าวจากบ้านเก่า ไม่มีแม้แต่ข้อความจากต้น เธอไม่กล้าทักไปก่อน เพราะรู้ดีว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์อะไรอีกแล้ว แค่ยังมีชีวิตอยู่ก็นับว่าบุญมากแล้ว อีกฝั่งหนึ่งของเรื่อง ป้าแช่มกลับมาแข็งแรงขึ้น เดินลานบ้านได้เองทุกเช้า ต้นช่วยซ่อมหลังคา ตัดหญ้าปลูกผักเล็กๆไว้ริมรั้ว บ้านเงียบลงแต่ไม่เหงา ไม่มีใครบ่นไม่มีคนโวย แต่ทุกมุมยังมีร่องรอยของใครบางคนซ่อนอยู่ รูปแต่งงานบนผนังยังแขวนอยู่ เสื้อผ้าของดายังพับเก็บไว้ในกล่องใต้เตียง ต้นไม่พูดถึงดาอีก ชีวิตยังเดินไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรพิเศษ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่สิ่งที่ชัดที่สุดคือ ทุกคนเริ่มเรียนรู้ว่าความสงบไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงิน บ้านที่ไม่มีเสียงบ่น ไม่มีการวางยา ไม่มีความลับ มันคือบ้านที่ควรจะเป็นตั้งนานแล้ว ส่วนดา วันหนึ่งเธอเดินผ่านหน้าร้านทอง มองสร้อยในตู้กระจกนานเกินปกติ ไม่ใช่อยากได้ แค่คิดว่าครั้งหนึ่งเธอเคยฝันถึงสิ่งพวกนี้ แล้วมันก็พังหมดด้วยมือเธอเอง ชีวิตไม่ง่ายเหมือนในฝัน แต่ก็ไม่โหดร้ายเกินจะอยู่ต่อ ถ้าใจยอมรับความจริงได้ เย็นวันนั้น เธอเดินกลับห้องเช่า เห็นเด็กน้อยคนหนึ่งนั่งกินข้าวต้มอยู่ข้างร้าน เด็กคนนั้นยื่นข้าวต้มให้หมา แล้วหัวเราะออกมาเสียงใส ดาหยุดยืนมอง น้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะเศร้าแต่อาจเพราะใจมันโล่ง เธอเดินต่อแบบไม่พูดอะไร มือกอดถุงข้าวเหนียวแน่น แล้วคิดในใจเบาๆ ต่อให้อดีตมันจะสกปรกแค่ไหน ถ้าวันนี้เรายังเลือกจะไม่ทำร้ายใครอีก มันก็คือการเริ่มต้นใหม่ ทุกคนต่างมีทางเดินของตัวเอง บ้านหลังเก่าที่ดินผืนนั้นคนในนั้น เขาเดินต่อในแบบของเขา ส่วนดาก็แค่เลือกเดินแบบที่ไม่ทำให้ใครเจ็บอีกแล้ว เรื่องนี้จบตรงที่ไม่มีใครตาย แต่ก็ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกเลย และบางที แค่นั้นก็พอแล้วสำหรับบทเรียนหนึ่งเรื่องในชีวิต